ก่อนเร็วมา เร็วเร็วเร็ว สิกลับแล้ว เร็วมา เร็ว มา สิกลับแล้ว ห่วงหลายผู้สาว มานี่ มา เร็ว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  มา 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 เร็ว มา มา พ่อจะกลับแล้ว มาเร็ว มา เอา แล่น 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 เร็ว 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 พ่อกลับแล้ว เร็ว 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 มา มา เร็ว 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 หมา แกสิกลับแล้ว มันสิกลับแล้ว เอิ้นมันก็มา เอิ้นมันก็มา หึ เอิ้นมันก็มา เดี๋ยวมันติดผู้สาวติ หึ ไป ตาสิไปแล้วบ่ ไปยัง ไปยัง บักน้อยสุดหล่อ หึ บักสุดหล่อ บักสุดหล่อ สุดหล่อ บักผู้สาวหลาย ไปยัง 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 คุณ ฟ้าฮ้อง มา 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 เร็ว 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 ไป